เดินยัง สวัสดีครับ วันนี้ครอบครัวบ้าบิ่นพาเที่ยวนะครับ มาอยู่ที่วัดสิงห์ จังหวัดปทุมนะครับอำเภอสามโคกนะครับ วันนี้ก็อยู่ในวิหารหลวงพ่อโตนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ ด้านหลังผมเนี่ยนะครับ เป็น สวยงามมากนะครับ ลงรักปิดทองนะครับ เป็นปูนปั้นนะครับ ลงรักปิดทอง ด้านหลังก็เป็นใบเสมานะครับ สวยงามมากนะครับ ท่านใดที่ อยู่ใกล้ๆหรือว่า มีโบราณสถานเยอะมากนะครับ ด้านนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับ แต่ตอนนี้เราจะพาชมในวิหารของหลวงพ่อโตก่อนนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปูนปั้นนะครับ ปิดทองลงรักปางปางมาวิชัยนะครับ ประจำทิศเหนือนะครับ พุทธพุทธลักษณะงดงามนะครับ มีขนาดหน้าตักกว้างสามศอกนะครับ สูงห้าศอกนะครับ ด้านด้านหลังเป็นซุ้มเรือนแก้วนะครับ สวยงามมากนะครับ ลงรักปิดทองทั้งองค์นะครับ ท่านใดที่จะมาขอพรนะครับ อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะครับ อยู่จังหวัดปทุมอำเภอสามโคกนะครับ ผมมาก็ใช้เวลาไม่นาน ด้านหลังนี่เป็น หลวงพ่อเพชรนะครับ เป็นพระผู้พระพุทธรูปปาง ไสยานะครับ ประจำทางด้านทิศใต้นะครับ อยู่ในวิหารหลวงพ่อโตเหมือนกันนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นซุ้มเรือนแก้วนะครับ มีภาพวาดเป็นภาพวาดที่สมัยโบราณตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ แต่ก็ได้ลบเลือนเนี่ยครับนี่ ช่างภาพดูดู ดูรูปที่ที่ด้านหลังนะครับ เป็น เป็นภาพวาดสีนะครับ แบบโบราณเลยนะครับ ได้ได้เลือนลางหายไปบ้างนะครับ เป็นพระรูปพระพุทธเจ้าเสด็จจากดาวดึงส์ลงมานะครับ ก็ได้ได้ซีดตามกาลเวลาไปนะครับ เป็นภาพวาดนะครับ ก็ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆก็แวะเวียนเข้ามากราบสักการะบูชาได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในวิหารหลวงพ่อโตนะครับ ด้านด้านบนนี้ก็เป็นเป็นไม้ทั้งหลังนะครับ เป็นไม้ทั้งหลังนะครับ เป็นศิลปะ อยุธยาเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ อากาศร่มรื่นร่มเย็นนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็มีอีกหลายที่นะครับ ก็มีวิหารน้อยนะครับ โบสถ์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูนะครับ เดี๋ยวคลิปในบนศาลานี้จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อ่ะตัด